เป็นเปิดสายความใจ เราก็ตักเจียวหัวทุกคนเนี่ย แบบนี้เลย สบายดี
สบายดี
อ่ามื้อนี้พบกับพวกเราอีกแล้วทุกคนโอ้มีแมงไม้กันนะอ่ามื้อนี้เรามา จัดเมนูแซ่บๆให้ทุกคนปิ้งหมูเนาะ
ปิ้งหมู
แล้วก็มาพันพันใส่กับเส้นเฟอร์
เปิด เปิดจึงขวาง
มันก็ มีผักนิดนึงเนาะมาทุกคนกินนำกัน ตอนสวยๆ อืม
แซ่บเลยสิอันนี้ปิ้งนมบ่ นมหมู
มีนมกับไส้เด่นบ่
ใช่
ผสมกัน
อืมครับ
นมไส้ผสมกันเขาเรียกว่าพันพันนี้ค่อนข้างกินยากทุกคน อืม
อยากกินง่ายปะ เอาถ้วยมาใส่ถ้วยน้ำเจียวลวก
กับเจ้าส้มหุ่นคักเนาะ
ชุบน้ำเจียวไปเลยแซ่บทุกคน
อากาศบดๆนี่เบียร์เย็นๆเนาะใส่กัน
อืม
อืม มีข้าวเจียวสวยคน เส้นเฟยเส้นคว่างอ่อนนุ่ม เป็นเส้นเฟยธรรมชาติทุกคน
แซ่บเลยอ่ะ อืม
อืม
อ่ะแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม
เป็นเปิดสายความใจ เราก็ตักเจียวหัวทุกคนเนี่ย แบบนี้เลย อืม
เปิดก็ได้ขับปุ้นก็ได้แล้วแต่มัก เอาสิได้ เดี๋ยวนะ อืม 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 เจ้าเผ็ด
กินพันแทนข้าวสวยเลยนะครับบ่ได้กินข้าวสวยเท่ามื้อนี้
หลายๆเลย
นี่เอาใส่นี้
จุ่มเลย <laughs> จุ่มเลย อืม
อืม
จงผูกเลยค่ะกำ
อืม
ของกำงานจุ่มผูกเลย เผ็ด
ผักมีช่องซ้ำจางคนซื้อเพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้
อืม เผ็ด
คุณเจียวสมานคือจะเผ็ดแต่เผ็ดเนาะ นี่
ปิ้งอันนี้มีเบียร์กับเนาะ เข้ากันแล้วมั้ง เนี่ยปากกาทอง
อืมอืม ผักนี่แซ่บ
ขึ้นมาได้ อืม
อืม ใส่ใส่ ห่อไว้ดีๆทุกคน
น้ำแจ่วดิเอา
เอาไว้น้ำเจียวใส่ใส่เติมน้ำเจียวใส่เติม
แจ่วว่ะ
อืม นี่
อืม
อืม
แบบเนาะ คำใหญ่
อืม
คำใหญ่เลย อืมอืม นี่เลยนี่เลยนี่เลยโอ้ อืม
มันมีแมงยังไง <coughs> มาตกใจบ่ อืม
เป็นบ่
อืม ก็ถือว่าเผ็ดอยู่เลย เอาเถอะ ทำได้พด
มา
อืม
อืม ดีบ่
พอละอืม
แซ่บไปก่อน มีปิ้งสามชั้นตัวนี้
อืม
ปิ้งปิ้งผสมปิ้งสามชั้น อืม ปิ้งอันนี้ตั้งแซ่บ เหลือแต่เฝอ
อืม
อืม อืมแซ่บ
ใส่
อืม อ่าลวดโอ้จะยั่วแบบนี้แหละ
เนี่ย
แซ่บ
อืม
แน่นมื้อนี้นะ เพราะมื้อนี้กินข้าวเปียกมาได้ละ อืม คือมาต้อนผัว ยังพวกเหงากินผู้เดียวมันอิ่มเพื่อน อิ่มไปได้ก็ได้กินเลยทุกคน ยังบอกเอาเลย
อืม
เนี่ยเอาเอาชิบวง
อ๋อจะ
ก็
กินทำอ่ะ
ก็อิ่มแล้วเด้ หั่นหั่นกันใส่
แต่ว่านี่ บ่ค่อยมักปานใด
นม นมนะ
บ่ค่อยมักปานใด
นมใช่ไหม อืม มื้อนี้เธอกินได้หลายนะ
อืม
แซ่บ
อืม
อืม
ครับผม
แซ่บขอบใจครับคำนี้
ขอบใจสำหรับคำนี้ <laughs> มื้อน้ำมีหั่นเลยจะมาแทรกกันนะทุกคนเนาะแล้วก็